หมดปัญหาการโดนโกงและการโดนเกรียนไอดีเพียงแค่เข้ามากลางกับแอดเอกพัฒน์ชูจิตแห่งกลุ่ม Onepiecebountyrush Thailand กลุ่มนี้มีสมาชิกมากกว่า 100,000 คน รับกลาง 24 ชั่วโมง และมีไอดีดองเพชรราคาถูกจำหน่าย ของแท้ต้องแอดเอกใจเกเรเท่านั้นครับ ลืมบอกไปลิงก์อยู่ใต้คลิปนะจ๊ะ กราบสวัสดีวัยรุ่นทุกท่านนะครับผมตอนนี้คุณอยู่กับช่องArtornativeและนี่คือเกม Onepiece bountyrush อีกแล้วนะครับผมและสวัสดีทุกท่านที่น่ารักทุกคนหนุ่มสาวหน้ามนทุกท่านกันด้วยนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้นะผมอยู่กับโกดีโรเจอร์กับเหรียญ EP 2 ของผมนะนั่นก็คือเหรียญเซตไคโดเซตนี้นี่เองครับเป็นเซตโคตรพ่อโคตรแม่ย่น cooldown นะครับผม skill 1นะย้ำเลยนะครับผมนี่เป็นเหรียญอีเวนต์สำหรับใครเป็นมือใหม่หรือเพิ่งปั้นไอดีเหรียญนี้ค่อนข้างจะดีเลยนะครับผมใช้เป็นเซตไคโดได้นะสำหรับตัวที่เน้น skill 1นะครับผมโรเจอร์มี passive ในการฆ่าแล้วได้ skill 1ถึง 30% อยู่แล้วนะครับผมดังนั้นถ้าประกอบกับเหรียญเซตนี้ไปก็จะสามารถย่นได้ไวขึ้น รวมไปถึงถ้าคุณแท้งนะครับผมคุณจะสามารถได้ 2% ในโอกาส 100% กับ เหรียญไคโดด้วยแล้วก็เหรียญคิงด้วยนะครับผม นะก็ประมาณนี้นะครับแต่ op ผมยังแปลกๆอยู่นะแต่ว่าไม่เป็นไรครับผมเพราะว่าผมไม่สามารถหาเหรียญมายัดได้นะมาดูว่ามันเร็วจริงป่ะสำหรับโรเจอร์ยิ่งฆ่าได้มันยิ่งปาดเร็วขึ้นหรือเปล่าเดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับไปดูค่าปาร์ตี้บอกเลยว่าโหดมากนะค่าปาร์ตี้ 168.5 ได้4 stack เช่นเคยนะครับผม4 stack แม่งก็พอแล้วสำหรับ sup เขียวของผมนะบอกเลยว่าปาดโคตรเถื่อนเดี๋ยวไปดูกันเลยครับสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะจ๊ะ ใครที่กำลังมองหาไอดีดองไปเปิดกาชาผมมีเว็บมาแนะนำนั่นก็คือ Zombie Rush นั่นเองนะครับผมเป็นเว็บสุ่มกาชาราคาเริ่มต้นเพียงแค่10 บาทซึ่งคุณสามารถลุ้นรับ ID ดอง 5,000 เพชรในราคาถูกสุดๆรวมไปถึงตัวละครระดับ Extreme ใน ID ด้วยโอ้โหคุ้มขนาดนี้นะครับผมมีทั้งระบบ iOS และ Android ไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปไปกดกันได้เลยนะจ๊ะ ใครที่หาร้านเติมเพชรราคาถูกนะครับผมสามารถทักไปหาเฟซวัยรุ่นดูไบได้เลยนะครับผม บอกมาจากช่อง Artornative ด้วยนะจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับผมก็ถูกกว่าในเกมจริง 20-30% กันเลยทีเดียวนะจ๊ะโอเคครับมาตาแรกกันหน่อยนะครับผมโรเจอร์เหรียญลด cooldown นะครับผมมาแล้วนะเรามีโรเจอร์2ตัวด้วยนะครับผม แต่บอกเลยว่าเราตึงกว่าเยอะนะอ้าว dodge ไปแล้วได้ขาวก็ปาดเก็บ stack ไป1ทีน้อง โซโลอย่างนั้นเหรอวิโซโลมันไอ้นี่นะครับผมมันหลบได้ไม่เป็นไรให้รอฆ่ามันก่อนนะครับเราไม่ปะทะโซโลกันโอ้โหโซโลมันช่ำจังเลยวะโซโลมันช่ำมากนะเนี่ยนี่ไงตีบักล้มเลยตีบักล้มเลยตีตัวพารามิเตอร์นะครับผมเราจะย่นเร็วด้วยนะมี passive ของเขาด้วยนะเนี่ย skill 1มาแล้วนะครับผมรบทมินในน้องเดี๋ยวเราเก็บแต่ก่อนเราเน้นโดนนะครับเอาปาดไม่โดนนี่นะลกแล้วนะนี่เราย่นเร็วนะครับผมเรามีเหรียญลดนะเหรียญลด cooldown เข้าใจว่านี่ skill 1 comeback นะครับผมเมื่อกี้เพิ่งปาดเองไง comeback แล้ว สวัสดีครับไม่ปาดทมินในน้อง19,000สีแดงแท้ๆชาร์จโค้ยไปหนึ่งที่ปึ้งไม่ปล่อยพวกนายบาดเจ็บหรอกนะ <laughs> นะครับผมโคยนะครับผมโคยนะ มาดิมาดินิกะเราต้องระวังสายฟ้านะครับผมมันมาถึงทุกทิศทุกทางยังไงล่ะ เก็บ stack ก่อนโอเคระวังระวังเล่นแนวหลังได้นะเล่นแนวหลังได้นี่ครับผม cooldown ไวอยู่นะ จริงๆเหรียญนี้ถ้าแทงได้ก็ดีแต่ออฟต้องหนาหน่อยนะต้องมี def ต้องมีอะไรด้วยนะ แต่ผมไม่มีไงผมเล่นแถวสองละกัน โอเคระวังนะไอ้แฉงมาวะแฉงมาคน <laughs> ชาร์จไปก่อนเดี๋ยวมันปาดเราแตกนะครับผมโอเคสวยงามครับผมได้เลยแฉงเปิดศึกเหรอไม่ไง20,000โอ้โหติดช็อตบิ๊กมัมมาคุณดูดิแม่ง cooldown เลยอะคุณดูดิโคตรไวอะอะไรวะปาดแม่งเลยโอ้โหปาดไม่โดนนะครับผมจังหวะนี้เฮ้ยบิ๊กมัมอะไร อะไร <laughs> อะไรติดบูทอยู่อะไรเมเสอรักษาสิวอ่ะเมเสอรักษาสิวใช่ไหม อันนี้อ่ะดอททำไมแตกนะครับผมหลบไปเพื่อนดึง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 เราต้องชนะด้วยธงเพื่อนเราไม่ได้มาเน้นคิวเว้ย ดึงให้เสร็จนะครับผมดึงให้เสร็จ ปาทมินเก็บเลือดเอามันใครเก็บมันเก็บได้อย่างนั้นเหรอโอ้โหโดน knockback นะครับผมโอเคอะไรฮะอ๋อยามาโตะฮะโบคุวะโอเด้ง โบคุวะโลเจอร์ต่างหากแล้วไอ้น้อง <laughs> นี่ตีเบาๆก็แตก มาเลยหลบทมินปาดหนึ่งทีสวยๆงามหมื่นกว่าจะแตกแล้วนะครับผมเฮ้ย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 ใจเย็น นี่โซโลหลบทมินเลยเนาะเอ้า <laughs> หลบทมินไอ้บ้าเอ้ยตายแล้วครับผมไม่เป็นไรอะแมตช์นี้อย่าไปซีเรียสครับผมเหลือ20วิเอานี้เกลือออกมาเฮ้ยแพ้ปะเนี่ยเหมือนจะพ่ายแพ้ไงก็ไม่รู้อ่ะ ฆ่าแม่งก่อนหนึ่งตัว เฮ้ยจะแพ้ปะเนี่ยเพื่อนโอ้โหปาดขนาดนี้ ว่าไงเจ้าโซโลเอานิกิริฉลาดไง ดึงเลยดึงทมินแพ้นะครับผมโหอะไรวะแพ้ว่า เซ็งว่ะเวลาครับผมตาแรกครับผมนะเรามาดูเรื่องเหรียญเฉยๆนะช่างแม่งนะ <laughs> โอเคเดี๋ยวไปพบกันตาที่2ก่อนนะครับ เอาละครับปัตตาที่2ยังอยู่ในด่านอารองปาร์คครับผมเป็นด่านอารองแต่ไม่มีใครเล่นอารองเลยอย่างนั้นเหรอดึงไปเลยใครจะเล่นวะ <laughs> คำถามแปลกนะอุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่การ2ตัวอีกแล้วเดี๋ยวผมจะปาดให้แตกหมดเลยนะครับเราไม่มีโล่นะเรามีโอกาสแพ้สูงเหมือนกันโอเคนี่การตัวนั้นใกล้แตกแล้วนะครับผมเดี๋ยวรอลอยลอยโอ้ก๊อตโดนแล้วปาดทมินไอ้น้องมาเลยอุ้ย3-1 3-1ดอทอุ้ยดอทไม่ทันนะผมไอโซโลมันมาก่อนนะ สวยหูลูฟี่เล่นดีว่ะโอเคระวังระวัง ดอทดีๆดอทดีๆเพื่อนดอทดีๆดึงเร็วดึงเร็วดึงอ้าวเฮ้ยติดช็อตซะแล้วนะครับผมโอเคผมดึงก่อนนะธงนี้ก่อนแล้วก็ให้ก้อนมันไปดึงธงหลังเอ้ยอะไรอ่ะเอามาทำอะไรเหรอมาทำอะไรเหรอนี่ไงโอ้โหแม่ผมโดน skill นะครับผมเสียดายว่ะเอ้ยใครดึงอ่ะใครดึงอ่ะ ปาดไปหนึ่ง <laughs> สะกิดเก็บแตกไว้ก่อนนะนี่ดูคุณดาวไวมากนะครับผมโอเค มาเกมมันเดือดเกมมันเดือดจริงๆเดี๋ยวเราจะฆ่านิกาตัวนั้นก่อนนะครับผมไอ้นี่มันจะหลอยกันแน่แน่แน่เห็นนะปาดหนึ่งที่เอาปาดผิดตัวปะโท มันเป็นล็อกตัวใกล้นะครับผมทำอะไรฮะใครให้ดึงใครให้ดึงนี่โอ้โหตีมันยังไงก็ไม่โดนนะผมนะ skill ยังไม่มีนะครับตอนนี้ลำบากอยู่รบทมินน้องโอ้โหกระเด็นจนได้ครับผมเสียเชิงไปนิดนึงฮะโรเจอร์สายหมัดนะครับผมน่าจะต้องเล่น skill แม่นนิดนึงโอเคอุ้ยมันจะดึงอีกแล้วนะครับผมโอเคระวังนะจ๊ะปึ้ม <laughs> โอ้30,000คุณเห็นปะโคตรแรงเลยที่ผมเก็บ stack มาเยอะไงคือแรงมากครับผมเฮ้ยโซโลผมไม่ค่อยกล้าสู้กับมันเท่าไหร่วะมันโหดนะครับผมเนี่ยชาร์จมาแล้วมันชาร์จเราก็ skill ยัดหน้าเลยไม่โดนแม่งเอ้ยเสียดายนะครับผมโอเค มาเลยรอบุก ไม่ใช่รอบุกคิดรอ ปาดหนึ่งทีเอ้าเพื่อนยาก ผมจะปาดพอดีเลยเมื่อกี้นะ เดี๋ยวระวังนะครับผม skill ไม่โดนครับตีนี่ไงเอ้าแย่งรัดอีกนะผมไม่ cooldown เลยวะปะโท คือต้องปล่อยให้ผมฆ่านะผมจะได้ cooldown นะผมโอเค จะชนะหรือเปล่าวะเนี่ยอุ้ยมีโซโลดักอยู่นะครับเฮ้ย skill อ่ะเล่นอย่างนี้อ่ะนี่ปาดเลยนะครับผมทำมินไปหนึ่งทีแตกโอ้โหโดนไป30,000แรงมากนะแรงเกินนะผมมาดึงก่อนนะเห็นไหม cooldown ไวนะคุณเห็นปะเนี่ยครับผมจะเป็น cooldown 80% เลยนะเมื่อกี้นะมันไวมากนะครับผมแป๊บเดียวนะ เนี่ยปาดได้อีกแล้วนะครับผม โอเคระวังนิดนึงปาดทมินนะไม่โดนเลยจนได้หลบตียัดหน้ามัน dodge ได้ไงวะมันออกมาได้ไงวะโอ้โหจบเลย อะไรวะ step มันเป็นอะไรวะทำไมมัน dodge ได้ผมไม่เข้าใจ นี่ไงนี่ไงนี่ไงตายหรือเปล่าผมไม่ตายนะผมเด้งเลือดด้วย <laughs> ความแรงอย่างเด้งเลือดเฮ้ยอะไรเฮ้ยหลบได้โอ้ถ้าโดนไป3ลูกนี่จบเลยนะ dodge ทำไมปาดไปบิ๊กมัมไหมน้องเอ้ยลุกขึ้นมา ฮะสู้กับราชาโจรสลัดโอ้โหแม่เสียดายนะครับผมโอเคชนะไปนะสำหรับแมตช์นี้เกือบพ่ายแพ้นะครับผมโอเคเดี๋ยวไปพบแมตช์สุดท้ายนะครับ โอเคมาตอนสุดท้ายนะครับผมใครที่ดูมาถึงจุดนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กันให้หน่อยนะครับผมเป็นกำลังใจขอร้องจากใจเลยทีเดียวนะครับผมตั้งใจทำมากๆสำหรับเหรียญนี้นะมาดูนะครับผมว่าจะชนะได้หรือเปล่านะสำหรับเหรียญนี้รบทมินปาดนี่ไง โดนเลยใครดึงโอ้โหผมน่าจะอยู่ในธงอ่ะเมื่อกี้นะพลาดนี่ตีตีตีเลยอุ้ยหลบนะครับผมเดี๋ยวเขาจะ skill นะถ้าเขา skill ผมมีโอกาสแตกสูงมากเลยนะผมเพราะว่าผมไม่มี def เลยนะผมโดนแบบหนักมากมันไม่สน def นี่หว่าใช่ไหม <laughs> ลืมมันไม่สน def เว้ยมันโดนแรงมากนะไอ้ skill เนี้ยเอ้ยแชงแชง อย่าที่จะไปแชง <laughs> ไม่ใช่อุตตะเฮ้ยทำไรอ่ะเอ้ยกดผิดปะนะ skill กดผิดปะดอทไอ้ข่าวกันก็ตายซะเถอะไอ้น้องโอ้โห25,000 what โอ้โหแรงเกินนะครับผม skill ไม่ตีนิกะโอ้โหติดคีด้วยนะตีนิกะนี่แรงจริงนะ ระวังโซโลมานี่หลบโซโลมาก่อนทำไรเหรออุ้ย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 เอาเรื่องนะครับผมโอเคมาแล้ว skill หนึ่งออกแล้วโอเคปาดทมินหนึ่งทีโอ้โหโดนคิงชนในบ้าตัวนี้คิงเขายังเวลน้อยนะผมถอยก่อนนะไม่งั้นแตกนะผมเมื่อกี้โดนคุณดู skill หนึ่งเดี๋ยวแม่งรีอีกแล้วคุณเห็นป่ะแม่งรีไวนะครับผมรีไวฆ่าได้แม่งยิ่งรีไวไป โอ้โหต่อยกราฟไม่เข้าอะลูฟี่ มันมาถึงจุดที่กราฟมันโหดขนาดนี้จริงๆเลยโอ้โหสุดยอดนะครับผม โอเคเดี๋ยวเล่นแถว2ไปหลอยเขาก่อนนะเพราะถ้าเกิดเราเดินบวกตอนนี้เขาติดบูนะผมอันตรายปาดไปหนึ่งทีโอ้โหไม่แตกว่ะแม่งเสียดายไอ้ตรงนี้แหละไอ้พวกกันตายเนี่ยจะเป็นปัญหานะครับผมเพราะว่าเราจะไม่ได้เราได้ stack แหละแต่ว่าเราจะไม่ได้ cooldown นั่นเองนะในส่วนของเหรียญนะครับผมโอเคนี่เกลือระวังนี่เกลือระวังแชงโอ้โหจะตายนะครับผมเดี๋ยวผมค่อยปาดแชงนะไอ้แชงนี่มันน่าจะโดนผมอยู่นะครับผมเดี๋ยวรอ skill นิดนึงนี่แหละครับคือพอปาดไม่ตายเนี่ยจะเป็นปัญหาเลยโอเคระวังโอติดช็อตด้วย อ้าวแล้วกระเด็นมานี่คือ แชงไม่เป็นไรปล่อยไปฮะโอเค ไอ้แชงมันไปนั่นนะแชงมันไปนั่น ระวังนะแชงนี่ก็โอ้30,000แชงบอกกูไม่ได้ ไม่เกิดเลยว่าแมตช์นี้นะทำไรเหรอ ไอ้โอ้โหโดนโค้ยไปทีนะ เพื่อนดึงหน่อยเพื่อนดึงหน่อยปาดทำไม56,000เย็ดแค่ไปกันตรงบ้านก่อนนะไปกันตรงบ้านก่อน56,000เลยนะติดบูทนะผมครึ่งแสนตีเลยตีเลยแรงมากนะครับเราเก็บแตกมาน่าจะเต็มหรือยังนะผมไม่แน่ใจไม่ได้นับนะครับผม ระวังระวังระวัง ปาดอีกหนึ่งทีเอาปะโถอะไรเนี่ยคือมันปัญหาแล้วมันขัด skill กันนะผมประเด็นเลยนะมันจะขัด skill กันเนี่ยผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ โอ้โหโดน knockback อีกนะแชงมาอีกแล้วเหรอไม่เข็ดไงเหลือ10วินะครับผมเราจะแพ้ไปเนี่ยหลบทมิน ระวังดีๆเพื่อนระวังหลังปาดหนึ่งทีได้ไหมโอ้โหไม่ได้นะผมพ่ายแพ้ไปนะ โอเคจบไปครับสำหรับเรื่องราวเกี่ยวกับโรเจอร์เหรียญลด cooldown นะผมเป็นไงบ้าง cooldown กันมันเลยนะก็สามารถทำกันได้นะครับผมใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ